วันนี้จะมาทำกระทงจากใบมะม่วงกันนะคะ ตัดปลายทั้งสองข้าง โดยวัดความยาวให้ได้ 17 เซนติเมตร เสร็จแล้วพับทบกันให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เย็บแม็กและตัดส่วนเกินออก เสร็จแล้วเราก็นำมาติดรอบกระทงเลยนะคะ เสร็จแล้วทำกลีบชั้นบนนะคะ ตัดก้านตรงกลางส่วนที่แข็งออกนะคะ เราจะทำกลีบ3ชั้น พับครึ่งโดยเอาด้านมันไว้ด้านหน้า ทำ3ชั้นติดกันแล้วไล่ระดับกันลงไป เย็บแม็กให้ติดกันเลยนะคะ ใช้ไม้บรรทัดวัดตัดส่วนที่โค้งออกนะคะ เสร็จแล้วนำมาติดรอบกระทงเลยนะคะ ต่อไปทำกลีบด้านในอีกนะคะ เราจะทำเหมือนกันกับชั้นที่2เลยนะคะ ขนาดความกว้างของใบก็จะมีขนาดเล็กลงกว่าชั้นที่2นะคะ ติดให้รอบกระทงเหมือนเดิมค่ะ โดยให้กลีบชั้นที่2และที่3สลับกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองทำกันดูนะคะ ตกแต่งด้วยดอกไม้และธูปเทียนแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปของ BelleDIY ค่ะ สวัสดีค่ะ